ธรรมบทภาคที่สองต่อจากครั้งที่แล้วเริ่มตั้งแต่อุตวาปาปกรรมมังปิกโรนติเป็นต้นไปอุตวาเป็นกโรนติย่อมกระทำปาปกรรมมังปิแม้ซึ่งกรรมอันชั่วช้าตัสมาเพราะเหตุนั้นสัตตานว่าสัตว์ทั้งหลายวิจรันตาเที่ยวไปอยู่วัตเตในวัตตะอนุภวันติย่อมเสวยสุขังปิซึ่งสุขบ้างทุกขังปิซึ่งทุกบ้างอิติดังนี้นี่คือเทเสสินะครับแสดงแล้วซึ่งทำว่านะครับเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับราชาว่าพระราชาสุตวาทรงสดับแล้วว่ากิระได้ยินว่าเคหังอันว่าพระตำหนักสามาวติยาของพระนางสามาวดีอัคคินาอันไฟชายติไม่อยู่อิติดังนี้อาคัจฉันโตปิแม้เสด็จมาอยู่เวเคนะโดยเร็วนาสักขีไม่ได้ทรงอาจแล้วสัมปาปุนิตุงเพื่ออันเสด็จถึงพร้อมเคหังซึ่งพระตำหนักอาทัตทังอันอันไฟไม่ไหม้แล้วจปนะก็แลราชาว่าพระราชาอาคันตวาครั้นเสด็จมาแล้วเคหังทรงยังตำหนักทิพาเปตวาให้ดับแล้วอุปปันนะพลวะโทมนัสโสผู้มีความโทมนัสมีกำลังอันเกิดขึ้นแล้วอามัจจะอามัจจะคณะปริวุโตผู้อันหมู่แห่งอมาตแวดล้อมแล้วนิสีทิตวาประทับนั่งแล้วอนุสรันโต ทรงอนุสรณ์ถึงอยู่คุณเนซึ่งคุณทั้งหลายสามาวติยาของพระนางสามาวดีจินเตตวาทรงดำริแล้วว่าอีทางกรรมมังอันว่ากรรมนี้กรรมมังเป็นกรรมกัสสานุโขของใครหนอแลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ยัตตวาทรงทราบแล้วว่าอีทางกรรมมังอันว่ากรรมนี้มาคันธิยายะการิตังเป็นกรรมอันนางมาคันธิยาให้กระทำแล้วภวิสติจักเป็นอิติดังนี้เหตุกรรมข้างในแล้วกัตตุข้างนอกนะครับจินเตตวาทรงดำริแล้วว่ามาคันธิยานว่าพระนางมาคันธิยาตาเสตวาปุชยมานาผู้อันเราให้สะดุ้งและถามอยู่ณกเทสติจักไม่บอกอาหารนั้นว่าเราปุจิตสามิจักถามอุปาเยนะโดยอุบายสานิกังค่อยๆอิติดังนี้อาหาตรัสแล้วอมัจเจกะอามาตทั้งหลายว่าอัมโพดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายอาหารนั้นว่าเราอุทายะลุกขึ้นแล้วสมุทฐายะลุกขึ้นพร้อมแล้วอาสังกิตะปริสังกิโตวะเป็นผู้ทั้งรังเกียจทั่วแล้วทั้งรังเกียจรอบแล้วเทียวโหมิย่อมเป็นปุเพในการก่อนอิโตกาลโตแต่การนี้สามาวตีอันว่าพระนางสามาวดีคะเวสติย่อมแสวงหาโอตารังซึ่งช่องเมของเรานิจจังหนึ่งนิดเอวะนั่นเทียวสาสามาวตีอันว่าพระนางสามาวดีนั้นกาลกตา เป็นผู้มีกาละอันกระทำแล้วโหติย่อมเป็นปณะก็อิธานิในการนี้จิตตังอันว่าจิตเมของเรานิพพุตังเป็นธรรมชาติดับแล้วภวิสติจักเป็นก็คือเย็นใจได้นะครับอาหารอันว่าเราละพิสามิจักได้วสิตุงเพื่ออันเป็นอยู่สุเขนะโดยความสุขอิติดังนี้อมัจจารว่ามาทั้งหลายอาหังสุกราบทูลว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพอิทางกรรมังอันว่ากรรมนี้เกนะนุโขอันใครหนอแลกะตังกระทำแล้วอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วว่าอิทางกรรมมังอันว่ากรรมนี้เกนะจิกตังเป็นกรรมอันใครใครกระทำแล้วสเนเหนะด้วยความรักมยิในเราภวิสติจักเป็นอิติดังนี้มาคันธิยาอันว่าพระนางมาคันธิยาทิตาประทับยืนแล้วสมีเปในที่ใกล้สุตวาทรงสดับแล้วตังวจนังซึ่งคำนั้นอาหะทูลว่าโกจิอันว่าใครๆอันโยอื่นนะสักขิสติจักไม่อาจกาตุงเพื่ออันกระทำอีทางกรรมมังว่ากรรมนี้มยาอันหม่อมฉันกะตังกระทำแล้วเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพอาหังอันว่าหม่อมฉันจุลปิตรังยังอาอาณาเปตวาให้รู้ทั่วแล้วกาเรสิงยังอาให้กระทำแล้วอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาอาหะตรัสว่าสเนหะสัตโตนามะชื่ออันว่าสัตว์ผู้ประกอบแล้วด้วยความรักมยิในเราอันโยอื่นทเปตวาเว้นตังซึ่งเจ้านัตถิย่อมไม่มีอาหังอันว่าเราปสันโนเป็นผู้เลื่อมใสแล้วอัสมิย่อมเป็นตัดบทเป็นปสันโนบวกอัสมินะครับเทวิดูก่อนเทวีอาหังอันว่าเราธรรมิจะให้วรังซึ่งพรเตแก่เธอตะวังอันว่าเจ้าปุคลังยังบุคคลปโกสาเปหิจงให้ร้องเรียกยาติขนังซึ่งหมู่แห่งญาติอัตโนของตนอิติดังนี้สามาคันธิยาอันว่าพระนางมาคันธิยานั้นไปหินี้ทรงส่งไปแล้วสาสนังซึ่งข่าวสารทั้งหลายยาตกานางแก่ญาติทั้งหลายอิติยาปนะเหตุกังมีอันให้รู้ว่าราชาว่าพระราชาปสันโนเลื่อมใสแล้วอามะต่อเราเทติย่อมประทานวรังซึ่งพรยาติคโนอันว่าหมู่แห่งญาติอาคจตุจงมาสีคางพลันดังนี้เป็นเหตุอิติตรงนี้นะครับราชาอันว่าพระราชาปุคลังทรงยังบุคคลกาเรสิให้กระทำแล้วสการังซึ่งสการะมหันตังอันใหญ่ชนานางแก่ชนทั้งหลายอาคตาคตานางผู้มาผู้ทั้งมาแล้วทั้งมาแล้วชนานว่าชนทั้งหลายอัญญาตกาปีแม้ผู้มิใช่ญาติตัดสามาคันธิยายะของพระนางมาคันธิยานั้นทิศวาเห็นแล้วตังสการังซึ่งสการะนั้นทัตวาให้แล้วลันจังซึ่งสินจ้างวัตวาขึ้นมานะครับกล่าวแล้วว่าไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายยาตกาเป็นญาติมาคันธิยายะของพระนางมาคันธิยาอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้อาคาจิงสุมาแล้วราชาว่าพระราชา ปุกลังทรงยังบุคคลคหาเปตวาให้จับแล้วเตชะเนซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั้นสัพเพทั้งปวงคณาเปตวาทรงยังบุคคลให้ขุดแล้วอาวาเตซึ่งหลุมทั้งหลายนาพิปมาเนมีสะดือเป็นประมาณราชังคเนที่เนินแห่งพระราชาเตชะเนทรงยังชนทั้งหลายเหล่านั้นนิสีทาเปตวาให้นั่งแล้วตัทธาอาวาเตสุในหลุมทั้งหลายเหล่านั้นฟังสูงทรงยังดินร่วนปูเรตวาให้เต็มแล้วปุกลังทรงยังบุคคลวีกิราเปตวาให้เกลี่ยแล้วปะลาลังซึ่งฟางอุปริในเบื้องบนปุกลังทรงยังบุคคลทาเปสีให้ให้แล้วอักคิงซึ่งไฟราชาว่าพระราชาปุกลังทรงยังบุคคลกะสาเปตวาให้ไถแล้วอายะนังคะเลหิด้วยไถอันเป็นวิการแห่งเหล็กทั้งหลายจามมัสสะทัทธกาเลในการแห่งหนังอันไฟไหม้แล้วปุกลังทรงยังบุคคลกาเรสิให้กระทำแล้วขันธาขันธังให้เป็นท่อนและท่อนอันเจริญฮีราฮีรังให้เป็นริ้วและริ้วอันเจริญหรือริ้วน้อยริ้วใหญ่นะครับราชาว่าพระราชาปุกลังทรงยังบุคคลอุปาเตตวาให้เชือดแล้วมังสังซึ่งเนื้อสรีระโตปิแม้จากสรีระมาคันธิยายะของพระนางมาคันธิยาคณะคณัฏฐาเนสุในที่แห่งเนื้อล่ำและเนื้อล่ำทั้งหลายสัตเถนะด้วยมีดหรือด้วยสตรานะครับปิคิเนนะเอวะอันคมนั่นเทียวปุคลังทรงยังบุคคลอาโรเปตวาให้ยกขึ้นแล้วอุทนังสู่เตาเตเลนะปักกังอันเดือดพล่านแล้วด้วยน้ำมันปุกลังทรงยังบุคคลปะจาเปตวาให้ทอดแล้วปูเวปะจันโตวิยะราวกะอันว่าบุคคลทอดอยู่ซึ่งขนมทั้งหลายปุกลังทรงยังบุคคลขาทาเปสิให้เคี้ยวกินแล้วตั้งมังสังเอวะซึ่งเหนือนั้นนั่นเทียวอาถาครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายกระถังยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวสมุทถาเปสุงให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วธรรมสภายังในโรงเป็นที่กล่าวกับด้วยการแสดงซึ่งธรรมว่าอาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายมรณังอันว่าความตายเอวรูปังอันมีอย่างนี้เป็นรูปปาสิกายะแห่งอุบาสิกาศรัทธาสัมปันนายะผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยศรัทธาเอวรูปายะผู้มีอย่างนี้เป็นรูปอนานุชิกังวตะไม่สมควรแล้วหนออิติดังนี้หรือว่าเป็นความตายไม่สมควรย่อมเป็นเข้ามานะครับโหติเข้ามาสถานว่าพระศาสดาอาคันตวาเสด็จมาแล้วปุจิตวาตรัสถามแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายสันนิสินนาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวกายะนุนะครับอะไรหนออัฏฐะย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้วจเน ขึ้นมานะครับครั้นเมื่อคำว่ามะยังว่าข้าพระองค์ทั้งหลายสันนิสินนาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวอิมายะนามะชื่อนี้อัมหะย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้เตหิภิกขูหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทูลแล้ววัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเอตังมรณังอันว่าความตายนั่นอายุตังไม่สมควรแล้วอิทธินางแก่ญาติทั้งหลายสามาวตีประมุขานางอิทธินางแก่หญิงทั้งหลายสามาวตีประมุขานางมีพระนางสามาวดีเป็นประมุขอิมัสมิงอัตภาเวในอัตภาพนี้ปานะแต่ว่ามรณังอันว่าความตายยุตตังเอวะอันควรแล้วนั่นเทียวกตะกรรมัสสะแก่กรรมอันตนกระทำแล้วปุเพในการก่อนเอตาหิอิทธิหิอันหญิงทั้งหลายเหล่านั้นลัดทางได้แล้วอิติดังนี้เตหิภิกขุหิยาจิโตผู้อันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นทูลวิงวอนแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกิงกรรมังอันว่ากรรมอะไรเอตาหิอิทธิหิอันหญิงทั้งหลายเหล่านั้นกะตังกระทำแล้วปุเพในการก่อนตุมเห็นว่าพระองค์อาจิคทาขอจงตรัสบอกโนแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้อาหริทรงนำมาแล้วอตีตังซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วว่าอตีเตในการอันเป็นไปล่วงแล้วพระมทัตเตครั้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัตปุคลังทรงยังบุคคลกาเรนเตให้กระทำอยู่รัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาพาราณสียังในเมืองชื่อว่าพาราณสีปัจเจกพุทธานว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายอัฏฐะแปดพุนชันติฉันอยู่ ราชเคเหในพระราชวังนิพพินิพัททางหนึ่งนิดอิทธิโยอันว่าหญิงทั้งหลายปัญจสตามีร้อยห้าเป็นประมาณอุปัฏหันติย่อมบำรุงเตปัจเจกพุทเทซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นเตสุปัจเจกพุทเทสุในพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นหนาปัจเจกพุทธาอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายสัตตะเจตคัจฉันติย่อมไปหิมะวันตังสู่ป่าหิมพานต์อันนี้เป็นประโยคที่ซ้อนเข้ามานะครับปีนะคานังอันว่าชัดแห่งหญ้าเอกังแห่งหนึ่งอัฐิมีอยู่ณทีติเรที่ฝั่งแห่งแม่น้ำเอโกปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่งสมาปัจจิตวานิสีธินั่งเข้าแล้วชานังซึ่งฌานอัฏฐครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งราชานว่าพระราชาปัจเจกพุทเทสุครั้นเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายคเตสุไปแล้วอาทายะทรงพาเอาตาอิทิโยซึ่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้นคโตเสด็จไปแล้วกีลิตุงเพื่อเล่นอุทกะกีลังทรงเล่นซึ่งน้ำณที่ยังในแม่น้ำตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นกีลิตวาเล่นแล้วอุทกังซึ่งน้ำทิวสะภาคังตลอดส่วนแห่งวันตัทธฐานีในที่นั้นอุตริตวาข้ามขึ้นแล้วสีตะปีลิตาวะ ผู้อันความหนาวบีบคั้นแล้วเทียววิสิเพตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันผิงอักคิงซึ่งไฟอุตวาเป็นขึ้นอุตวามารับนะครับวัตวากล่าวแล้วว่าตุมเหียนว่าท่านทั้งหลายโอโลไกยาธาเพึงตรวจดูอักขิกรณัฏฐานังซึ่งที่เป็นที่กระทำซึ่งไฟอามหากังของเราทั้งหลายอิติดังนี้วิจรันติโยเที่ยวไปอยู่อปราปรังไปไปมามาทิตวาเห็นแล้วตังตินะข้านังซึ่งชัดแห่งด้านั้นปริวาเรตวาทิตายืนแวดล้อมแล้วสัญญายะด้วยความสำคัญว่าตินะราศีอันว่ากองแห่งหญ้าอิติดังนี้อาทางสุได้ให้แล้วอาคิงซึ่งไฟติเนสุครั้นเมื่อหญ้าทั้งหลายทายิตวาไม่แล้วปะตันเตสุตกไปอยู่ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นทิตวาเห็นแล้วปเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าวัตวาขึ้นมานะครับกล่าวแล้วว่านัตถัมหะนัตถัมหะตัดบทเป็นนัตถาบวกอัมหะนะครับไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายนัตถาเป็นผู้ชิบหายแล้วอัมหะย่อมเป็นไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายนัตถาเป็นผู้ชิบหายแล้วอัมหะย่อมเป็นปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้ารัญโยของพระราชาอัคคินาอันไฟชายติไม่อยู่ราชาว่าพระราชายตวาทราบแล้วอามเหยังเราทั้งหลายนาเสสติจักให้ชิบหายไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายกริสามะจักกระทำนางปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นสุทัตทังให้เป็นผู้อันไฟไม่ดีแล้วอิติดังนี้สัพพาทั้งปวงอาริตวานำมาแล้วทารูนิซึ่งฟืนทั้งหลายอิโตจะข้างนี้ด้วยอิโตจะข้างนี้ด้วยการิงสุกระทำแล้วราสิงให้เป็นกองอุปริในเบื้องบนตัสสะปัจเจกพุทธะของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นทารุราศีอันว่ากองแห่งฟืนมหาใหญ่อโหสิได้มีแล้วอัฏฐะครั้งนั้นตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอาลิมเปตวาสุมแล้วนางทารุราสิงซึ่งกองแห่งฟืนนั้นปากกมิงสุหลีกไปแล้วสัญญายะด้วยความสำคัญว่าปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าชายิสติจักไม่อิธานิในการนี้อิติดังนี้ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอสันเจตนิกาเป็นผู้ไม่มีความจงใจหุตวาเป็นกัมมุนาอันกรรมพัดชิงสุติดตามแล้วอิธานิในการนี้ปะทมังก่อนปณะก็ชนานว่าชนทั้งหลายอาริตวานำมาแล้วสกตะสาสะทารูนิแม้ซึ่งฟืนมีพันแห่งเกวียนเป็นประมาณทั้งหลายอาลิมเป็นตาปีแม้สุมอยู่ปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้า อันโตสมาปัตติยังในภายในแห่งสมาบัตินัสสโกนติย่อมไม่อาจกาตุงเพื่ออันกระทำอุสุมาการะมัตตังปีซึ่งเหตุแม้สักว่าอาการคือไออุ่นตัสมาเพราะเหตุนั้นโสปเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นอุทายะลุกขึ้นแล้วอะคะมาสิได้ไปแล้วยะถาสุขังตามความสบายสัตเมทิวเสในวันที่เจ็ดหรือเข้าก่อนก็ได้นะครับอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นลุกขึ้นแล้วในวันที่เจ็ดได้ไปแล้วตามความสบายตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นปจิตวาไม่แล้วนิระเยในนรกวัสสหสานิปันสิ้นพันแห่งปีทั้งหลายพหูนี้มากตัสสะกัมมัสสะกะตตาเพราะความที่แห่งกรรมนั้นเป็นกรรมอันตนกระทำแล้วชายิงสุไม่แล้วเคเหในเรือนชายมาเน อันอันไฟไม่อยู่อิมินาวะนิยาเมนะโดยทำนองนี้เทียวอัตภาวสเตในร้อยแห่งอัตภาพวิปากาวเสเสนะด้วยวิบากอันเหลือลงตัสสะกัมมัสสะเอวะแห่งกรรมนั้นนั่นเทียวอีทางกรรมมังอันว่ากรรมนี้ปุพพกรรมมังเป็นกรรมในการก่อนเอตาสังอิทธินางของหญิงทั้งหลายเหล่านั้นโหติย่อมเป็นอิติดังนี้เอวังวจเนครั้นเมื่อคำอย่างนี้สัทธาราอันพระศาสดาวุตเตตรัสแล้วภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายปุจฉิงสุทูลถามแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปณะก็กุชุตราอันว่านางกุชุตราขุชชาเป็นหญิงค่อมชาตาเกิดแล้วเกนะกัมเมนะเพราะกรรมอะไรมหาปัญญาเป็นหญิงผู้มีปัญญามากชาตาเกิดแล้วเกนะกัมเมนะเพราะกรรมอะไรอธิคตาบรรลุแล้วโสตาปฏิพลังซึ่งโสดาปฏิผลเกนะกัมเมนะเพราะกรรมอะไรเปสนะการิกาเป็นหญิงผู้กระทำซึ่งการรับใช้ปเรสังชนานังของจนทั้งหลายเหล่าอื่นชาตาเกิดแล้วเกนะกัมเมนะเพราะกรรมอะไรอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่าหน้าต่อไปนะครับภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายกรณกาเลในการเป็นที่กระทำรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาพาราณสียังในเมืองพระราณสีรัญโยของพระราชาตัสสะเอวะพระองค์นั้นนั่นเทียวปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าโสเอวะนั้นนั่นเทียวสเววะคือโสเอวะนะครับคุชชะทาตุโกเป็นผู้มีทาสแห่งคนค่อมโถกลางหน่อยหนึ่งอโหสิได้เป็นแล้วอัฏฐครั้งนั้นอิทธิอันว่าหญิงอุปถายิกาผู้อุปถายิกาเอกาคนหนึ่งปารุปิตวาห่มแล้วกำพลังซึ่งผ้าคำพลขยตวาถือเอาแล้วสุวรรณสารกังซึ่งขันอันเป็นวิการแห่งทองก็ขอให้นักศึกษาได้ติดตามในหน้าต่อไป